อันนี้เป็นไฮนาค่ะนี่เป็นไฮนาน้ำท่วม น้ำท่วมฮอดบ่เหลือฮอดเข่าจักเม็ดเลยพี่น้องนี่ท่วม ท่วมเมดเลยนี่ค่ะมันสิอยู่ติดห้วยห้วยพะเนียงเขาเจ้าเอิ้นว่าห้วยพะเนียงอยู่อำเภอนาวังค่ะพี่น้องอยู่อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นหน้าญาติญาติคนน้ำพองนี่แหละบ่เป็นหน้าคนน้ำพองดอกค่ะ ก็น่าสิไปเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งห้วยธรรมชาติค่ะ อันนี้บักหอยเชอรี่หลายหลายค่ะพี่น้องผู้เขาเจ้าเก็บไปขายเขาเจ้าก็เก็บไปด้วยแต่ว่าคนน้ำพองนี่บ่มาเก็บดอกว่าคาน หลายค่ะคุณมีแต่บักหอยเด้อค่ะคุณบักหอยเชอรี่หลายหลายค่ะพี่น้องคุณไตยัวยัวอยู่คุณ อยู่นี่ยังเป็นกองอยู่ เป็นกองอยู่มีแต่บักหอยเชอรี่ หลายคักค่ะ แต่บักหอยอยู่ เนี่ยมันเข้าง่ายก็หลายหลายค่ะพี่น้อง เป็นกองเป็นกองอยู่ มีแต่บักหอยอันเดียว อันนี้น้ำมันกำลังสิบกค่ะนี่ค่ะน้ำกำลังสิบก มันสิอยู่ติดห้วยไหมค่ะนี่ค่ะน้ำท่วมเหลือมาตรงมาเต้งล่ะ แต่ว่าพุ่นเหลืออยู่หน่อยๆตรงตรงเมงมงตรงมงเต้งไปพุ่นกระตรงกระเต้งไปพุ่นล่ะค่ะ เฮากะ บ่ได้เกี่ยวดอกค่ะนี่ก็แต่ว่าก็เหลืออยู่ซุมพุ่นเหลืออยู่โซนพุ่นแต่ว่าก็น้ำท่วมคือกันมันขึ้นมาใหม่ค่ะ บักหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องบักหอยเชอรี่หลายหลาย มีแต่บักหอยเป็นแม่นหมดเลยเด้อค่ะ บักหอยพุ่นไตยัวยัวอยู่พุ่น ทางพี่คือกันทางพี่ก็หลาย บักหอย จับกันอยู่พุ่น หลายคักค่ะ น้ำมันกำลังสิบกพุ่นค่ะน้ำมันกำลังสิบก บักหอยก็เลยหลายพุ่น ไตเต็มอยู่พุ่นค่ะ โอ้พุ่นทางพุ่นก็หลายค่ะพี่น้องค่ะบักหอยหลายหลายมีแต่หากว่ามีบักหอยอันอื่นดอกบักหอยจูบบ่ค่อยหลายส่วนมากสิเป็นบักหอยเชอรี่ ค่ะเป็นบักหอยเชอรี่ น้ำท่วมบ่เหลือจักต้นให้นี่ ให้นี่บ่เหลือจักต้นเลย ให้วังหันยังเหลือแน่อยู่ให้นี่บ่เหลือจักต้นเลย อุ้ยพี่น้องเอ้ยบักหอยหลายหลายคน มีแต่บักหอยเชอรี่ไปเบิ่งกองนั่นแห้งหลายคัก เป็นกองเป็นกองอยู่แม่นหมดเลยเด้อค่ะ มีแต่บักหอย ข้าวมันมาตรงมาเต็งเจ้าของนาเพิ่นกำลังฟันลงอยู่พุ่นค่ะกำลังฟันมันลงเพราะว่า <laughs> มันเกี่ยวยากคันยามมันถอกออกมาแล้วมันเกี่ยวยาก มีแต่บักหอย เดี๋ยวคนน้ำพองสิพาพี่น้องไปเบิ่งห้วยธรรมชาติ ซุ่มหนึ่งมันสิเข้าง่ายก็มีเด้ค่ะ คนซุ่มหนึ่งอยู่ใต้ขี้ดิน มีแต่บักหอยเชอรี่หลายบักหอยจูบก็มีแน่หักบ่หลาย ใต้เต็มอยู่พุ่น แต่บักหอยอันเดียว เจ้าของเพิ่นกำลังฟันลงอยู่ ถวกขวกขวกขวกอยู่เพิ่นกำลังฟันมันลงมา ยามมันขึ้นมามันเกี่ยวยาก เพราะว่า นี่ค่ะเพราะว่าน้ำท่วมมันเนาะมันก็สิอันนึงแก่อันนึงอ่อน มันเอายากเพิ่นก็เลยบ่เอาเพิ่นก็เลยฟันถิ่มเลยค่ะ แล้วไปเบิ่งห้วยค่ะไปเบิ่งห้วยธรรมชาติน้ำที่มันขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่ห้วยอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นคลองซอยน้อยเด้อค่ะนี่ ซ่องคลองซอยน้อยมันค่ะคลองซอยน้อยมัน พูนโตใหญ่มันอยู่พุ่นค่ะพุ่นโตใหญ่มันพุ่นอยู่หนองพุ่นอยู่ฝั่งพุ่นไป กับฝั่งเดียวกันแหละแต่ว่าอันนี้มันสิเป็นซอยน้อยที่เฮาเฮ็ดมาใส่เถียงนาค่ะตัวนี้ค่ะ เป็นซอยน้อยมันค่ะ นี่ปลาด่างบ่นี่ ด่างสงสัยด่างห่างสงสัยด่างห่างปลาติดเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะพี่น้องไปเบิ่งดู ปลามันติดบ่ด่างห่างติหรือจังใด มาเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง หรือจังใดนี่ หรือว่าด่างเพิ่นว่ะเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องมายามเบิ่งก่อนเด้อ ว่าเพิ่นยามเพิ่นเอาไว้ติหรือแม่นจังใด ด่างห่างค่ะพี่น้องด่างห่าง ด่างห่างนี่ปลามันติด จ้ะละให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ ปลามันติดด่างขาดค่ะพี่น้องด่างขาดด่างห่างปลามันเลยมาติดค่ะ มีจักโตพี่ตัวหนึ่งข้างใต้พุ่น ตัวหนึ่งข้างใต้พุ่น ด่างมันขาดเพิ่น เอาทิ้งปลามันเลยมาติดค่ะ พุ่นห้วยตัวใหญ่มันค่ะพี่น้องพุ่นห้วยตัวใหญ่มันอันนี้มันเป็นซอยหน่อยมันเป็นซอยหน่อยนี่ค่ะเดี๋ยวคนน้ำพองสิเอาเผือกมาลงเอาลอบมาลงเอาลอบมาลงไว้นี่มื้อรุ่นเฮาก็มาลุ้นค่ะพี่น้องมื้อรุ่นเฮาก็มาลุ้นว่ามันสิถูกบ่ นี่อันนี้ทางพุ่นมันน้ำไหลเฮาก็มาลงซอยหน่อยเอาค่ะพี่น้องนี่ กำลังดิ้นอยู่นี่อันนี้นี่ด่างขาดเด้ค่ะนี่ ด่างขาด <laughs> ด่างขาดปลามันเลยมาติดเด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อขอตัวก่อนค่ะเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่าคนน้ำพองสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ก่อนมาเบิ่งอันให้เขาเจ้าใส่ไว้ก่อนวิธีใส่เฮาใส่เบิ่งไว้มื้อรุ่นเฮาจังมายามเนาะค่ะเนาะมื้อรุ่นเฮาจังมายามเดี๋ยวเฮามาเอาลอบลงก่อนค่ะเดี๋ยวไปเอาปลาตัวนี้ออกกันเด้อค่ะเด้อนี่ ปลาอยู่ด่างขาดนี่นี่ นี่ดิ้นอยู่เป็นปลาขาว ค่ะ ค่ะได้ปลา <laughs> ได้ปลาติดดาง ไอ้ได้ปลาติดดางดางขาดเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันกับพี่น้องบัดนี้ไปหาแห มาหว่านก่อนมันบ่เป็นตะแล้วแรง มันบ่ได้หลายตัวไปหาแห มาหว่านค่ะพี่น้องนี่ค่ะห้วย มาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องว่าพ่อบ้านเพิ่นสิหว่านสิหมานบ่ มันสิ ย้อนเอาตั้งแต่ของปลาเป้าติขึ้นมาเอาปลาเด้อ มาลุ้นค่ะพี่น้องมาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นน้ำกันค่ะ เพื่อมันได้แล้วแรงแล้วง่าย เป็นตะของบ่ละ น้ำเลิกเลิกเลยค่ะนี่ น้ำเลิกค่ะ ทั้งเหอะกะหลาย อ้าว คือวันสูตรนั่นเนาะ <laughs> แหคือจังพันกันพอเด้ <laughs> ก็บ่พื้อแหออกดีๆสักก่อน ว่าว่านกับว่านโลด <laughs> เดี๋ยวมันสิติดบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันค่ะนี่ มีปลาโตบ่ ก็เจ้าบ่เห็นบ่มื้อนี้บ่เห็นคนมาซิดเบ็ดเนาะมื้อนี้
บ่แม่นย้ายไปหยังคือ
ฮะ
เป็นเมียแล้วเนาะ
เมียแล้วบ่มีคนมาซิดเบ็ดเมื่อวานนี้เขาเจ้ามาหลายคนอยู่มื้อนี้บ่ทันได้มื้อนี้เขาเจ้าเมียแล้ว ปลาบ่กินเบ็ดบ่มื้อนี้คือเมียไวแท้ มีจักโตบ่
แหบ่ออก
เอามาลุ้นเบิ่งดู มีพอตัวบ่
คือมือใสมันแท้
มีจักตัวไหม ไม่พี่น้องส้มเชยดู
มีบ่ มี
บ่มีจักตัว <laughs> โอ้ยถ่วมได้ถ่วมดีเนาะแปนเอิดเติดปานหยังเอาโลดตรงนี้ ถ่วมก็ถ่วมโพด มีแต่บักหอยเชอรี่ รอบอันอยู่นี่เอาขึ้นละติเมื่อวาน
เอาไปใส่พุ่นนี้
ติ มาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องบาทที่สอง เพียมันหมานบาทแรกบ่หมานรุ่นบาทนี้ค่ะนี่ บาทนี้หมานบ่หมานกะ ขึ้นเด้บาทนี้ <laughs> เลิกบ่น้ำ น้ำเลิกบ่
ทางการพัด
เอาขึ้นมาลุ่นให้พี่น้องเบิ่งดูบาดนี่ ว่างั้นมันบ่แตกบาดนี้มันแตกมันสิหมานบ่
มันตัวแบบนี้
บาดนี้เพิ่นว่าหมานตัวว่าซั่นมันแตกเด้บาดนี้บาดว่างั้นบ่แตกเนาะ น้ำเลิกเด้ค่ะนี่เลิก ข้ามฟังบ่ได้เลยฟังนั่นก็อยู่ต่างหากบ่มีหม่องข้ามมีอยู่ไกลๆพุ่นค่ะอยู่ไกลๆพุ่น หม่องข้ามมันสิเป็นตาน้ำ แต่ว่าหากคนน้ำพองยางบ่ฮอดจักเทื่อดอกหมานบ่หมานก็เศร้าบาดนี่ มึงดูหมานบ่บาดนี่ เป็นแต่แล้วแรงบ่ <laughs> มีแต่เหอะ น้ำมันหลายมันสิถือกบ่บุนี่พี่น้อง มีอยู่แต่นั่นเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งดู ปลาหยัง
นี่ติ
มีอยู่เห็นเด้เห็นตัวขาวๆอยู่ ปุ่นเด้ตัวปลาหยังบุญขาวๆปุ่น ปลาขาวบ่ เห็นเด้ ล้วนออกแล้วปุ่น ปลาขาว
ปลาขาวอีเกาะหน่อย
บัดนี้ได้สองตัวน้อยๆบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ากับ น้ำมันหลายเนาะมันก็เลยหว่านบ่ทันได้ถือปานใดค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ